สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับแนวทางนะคะ ลาวพัฒนาสูตรหลานนะคะทุกคน สูตรหลานเนาะ วินก็เข้าไปที่ 43 นะคะ วินเข้า 43 นะคะ วิ่งรูดนะคะ ตัวเด่นเข้าที่ 3 นะคะ แล้วก็วิ่งรูดเม็ดเดียวเนาะ เข้าไปที่ 3 นะคะ นางฟันเม็ดเดียวไปที่ 3 ก็เข้าไปที่ 3 นะคะทุกคน แต่ว่าเจาะไม่เข้านะคะ เข้าแค่ตัววินนะคะทุกคน น่าเสียดายมากนะคะ นางให้ 273 นะคะ หวยมา 43 นะคะทุกคน อันนี้เป็นสูตรของหลานนะคะ เป็นแนวทางของหลาน ถ้าตัวเด่น ถ้าสองตัวอย่างเงี้ยเข้าดีค่ะทุกคน แต่บางทีนางก็ตัดผิดตัวนะคะ แต่ถ้าสองตัวอย่างนี้ก็เข้าดีแล้วแต่คนชอบเนาะ ก็เอามาดูเป็นแนวทางนะคะทุกคน ดูเป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ แนวทางสูตรหลานเข้าที่ 3 นะคะ เม็ดเดียว ตัววิ่งรูดนะคะ ตัววิ่งรูด โอ้ เสียดาย น่าจะเข้าตัวนางฟันให้หน่อยเนาะ 3 มาดูของวันที่ 2 กันนะคะ วันที่ 2 ก็โปรดใช้วิจารณญาณเอา <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ลิ้นพันกันขออภัยนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทาง มีทั้งสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะ ชอบสูตรไหนก็จัดสูตรนั้นนะคะ แต่ทุกคนมันมีแต่นะ สวยมากเลยนะคะ ทุกคนดูนะคะ วันลาวพัฒนานะคะ สูตรหลานของวันพฤหัสที่ 2 นะคะ 2 พฤษภาคม 67 เนาะ วินเต็มนางให้ไปที่ 406 8239 4068 นะคะทุกคน อันนี้คือชุด 4 ตัวนะคะ 068 นะคะ คือ 3 ตัวเม็ดเดียวนะคะ ให้ไปที่ 068 นะคะ 2 ตัวนางฟันไปที่ 68 นะคะ เด่นคือ 68 ค่ะ เด่นคือ 68 นางจะเอา 2 ตัวนี้เป็นตัวเด่นอยู่แล้วนะคะ 68 นะคะ ฟัน 8 เม็ดเดียวค่ะ ซึ่งเรามีไหม 8 ชุด 16 หางแอดรู้สึกว่าแอดจะไม่มี 8 นะคะ ตายบ่บาด นางคือฟัน 8 เอาขอให้มา 6 นะคะ แต่ถ้า 2 ตัวอย่างนี้นะคะ 2 ตัวอย่างเงี้ยมา 1 ตัวมาบ่อยนะคะทุกคน 2 ตัวอย่างเงี้ยจะมา 1 ตัวนะคะ มาบ่อยเข้าบ่อยค่ะ แต่ว่าถ้าฟันเม็ดเดียวนี่เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ถ้านางได้ฟันเม็ดเดียวนะคะ แต่ว่าตัวเด่นนี่เข้าดีนะคะ ตัวเด่นเดินดีเลย แต่อาจจะไม่เข้าทุกงวดนะคะ แต่ว่านี่ที่แอดมีแต่นะคะ 406 ก็สวยนะทุกคน ชุด 4 ตัวนางให้แค่ชุดเดียวนะคะ งวดนี้นางให้แค่ชุดเดียว วัดดวงนางบอก 4068 เผื่อใครชอบนะคะ นี่แต่แอดดันนี่ทุกคนดู ถูกใจมากเลยนะคะ 62839 นี่ ซึ่งมันเป็นตัวเลขธูปของงวดก่อนนะคะ เป็นเลขธูปของงวดก่อนที่เราจัดหนักจัดเต็มกันนะคะ ตัววินของนางสวยมากเลยนะคะ แอดว่า 4068239 นะคะ งวดก่อนนี่เลขธูปก็ได้ 239 เนาะ แต่ว่าไม่ออกนะคะ แอดก็แปลงเป็น 8239 ซึ่งรู้สึกชอบนะคะ แต่ว่าถ้า 68 อย่างนี้ มันก็เป็น 89 ได้นะทุกคน 6 กับ 9 นะคะ กลับหัวกันเอาเด้อ ถ้าใครจะตัดเล่นของนางนะคะ ถ้าใครจะตัดเล่นของนางก็ลองเอาไปพินิจพิจารณาว่าตรงกันกับสูตรตัวเองที่ชอบไหมนะคะ เน้นย้ำนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทาง นางจะชอบฟันเม็ดเดียวอย่างนี้นะคะ แต่ฟันเม็ดเดียวก็ถือว่าไม่เข้านานแล้วนะคะ 3 ตัวให้ไป 068 โอ้ย แตก 3 ตัวหน่อยเถอะ นางเคยให้แตก 3 ตัวแล้วนะคะ อี 68 นี่ 068 468 นี่แหละ 468 469 นี่แหละ ห่วย ไม่ใช่ถึงเวลามันจะมาแล้วบ่ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ แต่นางบอกว่านางกลัวเป็น 406 นี่มานะคะ กลัวเป็น 406 ไม่ใช่ 068 นางดันชอบ 4 อยู่นะคะทุกคน 4 นี้ก็รู้สึกว่าจะมาบ่อยนะคะ 8 ก็ห่างหายไปแล้วนะคะ ลาวพัฒนาเนาะ 8 หายไปกี่งวดแล้วเนาะ 8 หายไปไหนคะ ช่วงนี้ 8 พักไป โห หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้าว 8 เพิ่งออก 87 ไปนี่เนาะ โอ้ เพิ่งออกไปนะคะ 8 นึกว่าพักไปหลายงวดนะคะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ของวันพฤหัสนะคะ วันที่ 2 กันเนาะ มีทั้งหวยออกทั้งวันที่ 2 แล้วก็วันที่ 3 เลยนะคะทุกคน ออกทั้งวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะคะ เพราะวันพุธเขาเลื่อนไปออกวันพฤหัสเนาะ แล้วก็ออกวันศุกร์อีกรอบนึงนะคะ ก็คงลงแนวทางกระหน่ำเลยนะคะ ก็คงลงแนวทางกระหน่ำให้ทุกคนรับชมรับฟังกันเลยทีเดียวแหละคราวนี้ 4068239 นะคะ 4068239 วินนางนะคะ 4068 นี่คือชุด 4 ตัวที่นางจับให้นะคะ 068 68 นะคะ 068 68 เด่นนะคะ เด่นให้ไปที่ 68 ค่ะ เด่น 68 เลยนะคะ แต่ฟันเม็ดเดียว 8 บ่แม่นสิมา 6 บ่ ฟันเม็ดเดียว 8 นะคะ เพราะว่า โอ้ แต่แอดชอบ 62 63 64 นี่แล้วเนาะ 62 63 64 มันมีในชุด 16 หางของแอด เดี๋ยวแอดเอาชุด 16 หางมาเทียบก่อน เพราะว่าแอดไปชุด 16 หางนะคะทุกคน มีตัวไหนบ้างเข้าของเรานี่ มีในวินของนางเนาะ มี 62 63 แต่ในวินของนางไม่มี 5 ไม่มี 7 นะคะทุกคน ห้วย ตายบ่บัด แต่ว่ามี 3 อยู่ เฮ้ย ก็แต่ว่ามาเหนือเมฆมากเลย 68 ไม่ใช่มันจะไปออกหวยไทยบ่ สวยอยู่ด้วยนี่ สวยอยู่นะคะ ไม่ใช่ไปออกหวยไทยซะละ 068 นี่ ว่าจะไปหวยไทยไหมทุกคน นี่เป็นเพียงสูตรหลานนะคะ 068 เอ้ย งามค่ะ 068 098 ทุกคน เอารอดูนะคะ เป็นแนวทางนะคะ แต่ว่างวดก่อนนางฟันเม็ดเดียวไปที่ 3 เนาะ อุ้ย เข้าเฉยเลยค่ะ ปกตินางฟันเม็ดเดียวตัวไหนไม่ออกตัวนั้นนะคะ จะออกตัวที่นางไม่ฟันนะคะ แต่ถ้าเด่น 2 ตัวนะเข้าเกือบทุกงวดเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ เด่น 2 ตัวเข้าเกือบทุกงวด เอารอดูงวดนี้นะคะ ชนกันกับใครไหมเนาะ แต่ 8 นี่แอดไม่มีเลยนะคะ 8 ชุด 16 หางที่แอดจะไปไม่มีมาชน โอ้ 4068 4068 บ่ ไม่ใช่มีในตารางชุดนี้บ่ โอ้ ชุดนี้ก็ไม่มี 4 เว้ย ชุดนี้มี 38 อยู่ ชุดสูตรดั้งเดิมนะคะ นี่นะคะ เลขธูปทุกคนนี่ เลขธูปนะคะ เลขธูปงวดก่อนนะคะ แต่ว่าจะมีจุดธูปหวยไทยแล้วก็หวยลาวด้วยนะคะ ก็คือจุดอันเดียวนี่แหละค่ะ เคยแตก 3 ตัวมาแล้วนะคะทุกคน นี่ โอ้ ไม่ใช่จะมาแล้วบ่นี่ อุ้ย 286 นะคะ แต่นางให้ 086 เฮ้ย เอาในวินก็มีนะคะ นั่น 286 ทุกคน เอา ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ทุกคน ขอให้โชคดีแตก 3 ตัวตรงนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน ก็ขอให้หมาน ขอให้เฮงนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่าน สวัสดีค่ะ